สวัสดีครับ วันนี้ผมมี product ชิ้นใหม่นะครับจาก Ironman 4x4 มานำเสนอให้นะครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Awning รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ironman นะครับ นั่นก็คือ Deltawing 270 องศา Pro Awning นะครับ ตัวนี้เป็น Awning ตัวล่าสุดที่ Ironman 4x4 ได้ประกาศจำหน่าย บอกเลยว่าการใช้งานนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยดีกว่า Awning รุ่นเก่าๆแน่นอน ดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับขณะที่กำลังเก็บอยู่นะครับเนี่ย รูปร่างขณะที่กำลังเก็บอยู่นะครับ ตัวซองนะครับจะเป็นสีดำ ความยาว 2 เมตรนะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวออนนิ่งธรรมดาถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถยึดติดได้กับตัว rack หลังคาได้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้เหมือนกัน แล้วก็ยึดติดกับอุปกรณ์เหมือนกันกับออนนิ่งธรรมดาเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมวิธีการกางนะครับของ Deltawing 270 องศา Pro Awning ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้น้องเจดนะครับจะมากาง Awning ให้เราดูนะครับว่า Awning ตัวนี้เนี่ยสินค้าตัวใหม่ของ Ironman มีอะไรดี ดีกว่าตัวเก่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ นี่เลยนะครับ การกางนะครับบอกเลยว่ากางง่ายนะครับ ผมว่ากางง่ายกว่า Awning ตัวเก่าถือว่าเยอะเลยนะ เวลากางออกมานะครับ นี่ครับ เราก็แค่ปลดสายรัดไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับ ฮึบนี่ก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ 270 องศานะครับ ตามชื่อที่เขาตั้งมาเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอกางเสร็จแล้ว บอกเลยว่ากางง่ายนะครับ แล้วตัวยึดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเกี่ยวกับตัว แหลกหลังคาด้านบนได้สบายเลยนะครับ จะมีสายเกี่ยวให้นะครับ แล้วก็ แค่เกี่ยวธรรมดาได้เลยเนี่ยพอเกี่ยวปุ๊บหน้าตาของออนนิ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับหลังจากกางเสร็จ บอกเลยนะว่าสวยมากนะสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใช้งานนะครับ จากก่อนเดิมนะครับที่เป็นตัวเดิมเนี่ยจะกางออกมาแค่เป็นทางตรงนะครับ ความกว้างความยาวเนี่ยก็จะประมาณแค่ประมาณเท่านี้นะครับ ทางตรง แต่ตัวนี้จะครอบคลุมทั้งด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวรถแล้วก็ด้านหลังของตัวรถบอกเลยว่าสามารถที่จะใช้ในการแคมปิ้งต่างๆเนี่ยได้เยอะกว่าตัวเดิมเยอะเลยทีเดียว และสำหรับการกางเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วกางรอบอย่างเงี้ยมันจะเหมือนต้านลมไหมนะ มันจะอยู่ไหมถ้าเกิดพายุเข้านะครับ ต้องบอกเลยว่าทางทีมงาน Ironman 4x4 เนี่ยได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วว่า การกางออนนิ่ง 270 องศาตัวนี้นะครับ สามารถกางได้แบบไม่ต้องใช้ขาตั้งเนี่ยในสถานการณ์ปกติเลยนะ แดดทั่วไปลมทั่วไปนี่กางได้หมดแบบไม่ต้องใช้ขาตั้งเลย แต่ในกรณีที่มีฝนตกหนักพายุเข้าต่างๆ ตัวนี้เรามีขาตั้งให้นะครับ นี่แต่จริงๆไม่ต้องใช้นะ ถ้าเกิดลมไม่แรง แต่ถ้าลมแรงมีขาตั้งให้ มีตะขอมีขาตั้งให้นะครับนี่ เวลาเราแกะมาเนี่ย ก็จะมีขาตั้งตรงนี้ให้นะครับ สาธิตนะครับ ก็จะมีขาตั้งตรงนี้ลงมา สามารถแกะออกมาได้เลย ฮึบ นี่ พอเราล็อกไว้นะครับ แล้วก็เอาตะขอเนี่ยมา ผูกกับดินตั้งเสียบดินได้เลยนะครับ เอาตะขอมาเสียบดินได้เลย และหลังจากใช้ขาตั้งปุ๊บบอกเลยว่าสามารถใช้ในการออกทริปได้ไม่ว่าจะเป็นพายุเข้าฝนตกหนักตัวนี้อยู่นะครับ อยู่แน่นอน ได้ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้ว มีขาตั้งทั้งหมดทั้ง4เสาเลยนะ บอกเลยว่า อำนวยความสะดวกมากๆนะ กางง่ายกว่ารุ่นเดิมเยอะนะครับ กางง่ายกว่ารุ่นเดิมเยอะ แล้วก็ที่สำคัญการใช้สอยหรือระยะในการบังแดดเนี่ยก็เยอะกว่ารุ่นเก่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าดีแน่นอน แล้วทีนี้คนอาจจะถามมาว่าราคาจะแพงไหมนะครับ บอกเลยว่าแพงกว่าตัวเก่าไม่เยอะนะครับ แพงกว่าตัวเก่าไม่เยอะ ราคาเนี่ย ตัว Awning Deltawing นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ มีราคาเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ 16,000 บาทนะครับ และรุ่นนี้ที่เป็นที่เรากำลังพาชมอยู่นะครับ จะเป็นตัวรุ่น 18,000 บาท แล้วก็จะมีตัวท็อปสุดนะครับ 20,000 บาทที่สามารถ ต่อกับตัวห้องใต้ออนนิ่งได้นะครับ ก็จะเหมือนเป็นห้องเล็กๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้กางโต๊ะกางเก้าอี้นะครับกางอุปกรณ์แคมปิ้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าเจ้าตัว Deltawing Awning ตัวนี้นะครับ ก็ช่วยเหลือเยอะเลยนะครับ ในการบังแดดหรือสร้างพื้นที่ในการใช้สอยต่างๆนะครับสำหรับสายแคมปิ้งอย่างเรานะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้โต๊ะหรือ Deltawing Awning นะครับ หรือแม้แต่เต็นท์นะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็น Nomad 1,300นะครับ ใครที่สนใจสามารถติดต่อมาหาเราได้นะครับ หรือแม้แต่อุปกรณ์ช่วงล่างนะครับ โช้คคอยสปริงต่างๆนะครับ ช่วงล่างอัปเกรดให้เป็นรถออฟโรดเนี่ย เราก็มีติดตั้งให้นะครับ ในสาขาอุบลราชธานี ใครนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook นะครับ Ironman 4x4 อุบลราชธานีนะครับ หรือต่อสายตรงหาผมได้เลยนะครับ 0636930000 นะครับ ใครนะครับที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชมเกี่ยวกับอุปกรณ์ชุดแต่งออฟโรดนะครับ อุปกรณ์แคมปิ้ง Ironman 4x4 สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ